คุเล่คุเล่แบบนี้แหละทุกคน แบบศูนย์รวมพักแบบคล้ายๆยำพักกันแหละ อืมว่าน้ำลายแตก มึงก็เคยกินมาซั่วขี้เหล้าดำ
เฮ้ยกินน้ำเจ้า
เออ นึกว่าบ่เคย อ่าซั่วขี้เหล้าน้ำแบบว่าพอดีแบบคุเล่คุเล่หน่อยหนึ่งอะนะมันออกมันเจ๊ขาวหมักหวานนะ <coughs> อืม ข้าวคั่วนะทุกคน เอออย่างนั้นก็ ซื้ออย่างก็มึง อืมใช่เอาเอาป้านี่ในถุงเลยในดึงถุงเนี่ยไม่ค่อยได้สองถุงนะ สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมันนี่กับข้าวคั่วสิเบ็ดซั่วขี้เหล้าแซ่บๆให้กินเนาะแต่ขี้เหล้าเขาซื้อสำเร็จรูปมาจากปากเซแต่เขามาปรุงใหม่เนาะทุกคน นี่คือน้ำขี้เหล้า แล้วมาเบิ่งส่วนผสมมียังแน่ว่าสิใส่เนาะ ผักเป็นแบบว่าศูนย์รวมผักกันเลยเนาะทุกคน น้ำขี้เหล้าเขาซื้อมาแต่ปากเซตั้งแต่มื้อนั่นแหละทุกคนมื้อแต่ที่เขามาปากเซแหละนี่ก็จะไม่เฮ็ดซั่วขี้เหล้าแซ่บๆให้กินนี่ น้ำขี้เหล้าฮะกระเทก่อนนี่ เททำมาปรุงเครื่องเออ เพราะว่าถ้ามีปลาแก้วเดี๋ยวนะทุกคนปลาแก้วกินแซ่บๆบะซานนี่ ฮะก็ สิมาใส่เกลือ เป็นนัวในหนึ่งนะเป็นนัวเพราะว่าเขาเขาจะยังบ่ได้ใส่เป็นนัวหลายน้ำตาลนี่ต้องให้มันหวานนี่จังแซ่บทุกคน น้ำตาลนี่กับบ่วงหนึ่งซับสบันนี่ซ่อนหนึ่งเลยแหละน้ำตาลนี่ มาใส่คุเลคุเลคุเล แล้วก็จะมีปลาแดกเนาะ ปลาแดกก็ใส่ประมาณ ใส่แล้วก็ซีมเบิ่งเลยนะทุกคนเนาะ แล้วก็ใส่ลูกโดดนะทุกคนหมักเพชรลูกโดดก็คือหมักเพชรนี่แหละ หมักเพชรเพชรตีพอซอยแหละ เพราะว่าคันสิใส่หมักเพชรต้นลายบางคนเขาจะบอกกินเพชรเขาก็ตักออกได้นะเพื่อนะ ส่วนประกอบฮะก็มีคันใส่หัวเส้นไข่เคล็ดลับแนวหนึ่งนะใส่หัวเส้นไข่นี่มันจะเฮ็ดให้บ่บ่อันนั้นนะบ่บ่มีการปวดท้องนะบ่มีการดีท็อกบอกง่ายๆนะทุกคนเขาก็ซิมก่อนในหนึ่งว่าสั้น เอาออกหวานๆนัวๆเผ็ดๆนิดๆใส่เผ็ดอีกหน่อยหนึ่งนะทุกคน เผ็ดกะหันนี่แบบเป็นหงแล้วแหละที่เขาใส่ฮะ ใส่มะเขืออีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาใส่ข้าวคั่วมาแล้วถ้าอยากให้ข้าวมันหอมก็ต้องใส่ข้าวคั่วใหม่นะทุกคน ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วมะเขือ ใส่ข้าวคั่วอีกหน่อยหนึ่ง ข้าวคั่วหมดแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ใส่นะทุกคนนี่ คนคนเลคนเลให้มันเข้าเนื้อแบบซี่ <coughs> ส่วนประกอบก็มีผักหอมนะ อันนี้คือผักหอมรวมอันนี้คือ <coughs> มะกล้วยทันนี่หรือว่าใส่มะเดื่อหรือใส่หำมักมี่เมียงได้หมดนะทุกคนเป็นผักที่แบบออกฝาดๆหน่อยหนึ่งแห้งแซ่บ <coughs> หรือว่าสิใส่มะกล้วยมะกล้วยดิบมะกล้วยน้ำมะกล้วยยังก็ได้เป็นมะกล้วยดิบนะทุกคน <coughs> ขาดบ่ได้คือผักชีผักชีลาวเนาะในผักชีลาวหัวละพอกละพาเท่ากับคนเล็กคนเล็กใส่กันหมดเลยแม่ทุกคนนี่ เพราะว่าคันบ่ใส่หัวสิงไคบางคนเขากินแล้วเขาเจ็บท้องนะทุกคน คนใส่กันหมดนี่ แซ่บๆน้ำกันเลยจ้าเสร็จยังจ้า ตำหุ่ง <coughs> มีผักก็ใส่รวมกันเลยอันนี้ผักก็จะให้มาเนี่ยก็ใส่แบบเต็มกระมังเลยแหละทุกคนนี่ คนเล็กคนเล่ใส่กัน ถามว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บนะทุกคนแล้วก็ใส่ปลา ปลาแก้วนะปลาแก้วนี่มันเป็นแบบมันเฮ็ดให้เสริมรสเนาะ คุณเล่คุณเล่แบบนี้แหละทุกคน แบบศูนย์รวมผักแบบคล้ายๆยำผักกันแหละ บักหุ่งใส่หลายๆเนี่ย น่ามากินน้ำกันนะทุกคน <coughs> อืมว่าน้ำลายแตก มึงก็เคยกินมาเสื้อกินเหล้าดำ
เฮ้ยกินน้ำเจ้า
เออนึกว่าเคยกิน
กินน้ำเจ้าเลย
แล้วก็ใส่อันนี้ใส่ มีหลายใส่หลายแล้วต้องพูดมากเลยแหละครับเขาจะเขาเขาขายอยู่ห้างเขาใส่หน่อยดิอันนี้เขาเขาเขาอยากกินหลายเขาก็ใส่หลายนะทุกคนเนี่ย ใส่สามธงโลดมันจะแซ่บ คุณเล่คุณเล่ เขาถามว่าน้ำคือสิหน่อยบ่หน่อยใด คันน้ำหลายโพดหมดแซ่บ อืมคุณเล่คุณเล่ เรียบเรียบร้อยครับกะ มาโซยน้ำกันนะทุกคนอุ้ยว่าน้ำลายแตกเด้เอามึงก็มากินนั่นเนี่ยโกยดำ มึงจะกินน้ำหง เอาโลด เหลืออีกทงหนึ่งยังไม่ได้ใส่นะทุกคน แบบคล้ายๆตำบักหุ่งหรือยำมันนั่นแหละ นี่ ตักมาคุณเล็กคุณเล่เรียบร้อยเฮ็ดง่ายๆซั่วขี้เหล้า นี่ทุกคน โอ้ยน้ำลายแตกสุดๆซั่วซั่วขี้เหล้าแซ่บๆ นี่ น่ากินเบาไปไปกินน้ำกันทุกคนเลย มาจ้าซั่วขี้เหล้าน้ำแบบแบบพอดีแบบคุเล่คุเล่หน่อยหนึ่งอะนะเพราะว่าใส่มะฮุงหลายเด้ ใส่ปลาแก้วอีกหน่อยหนึ่งนะทุกคน มามา มากินน้ำปูไว้ ใส่นี่หน่อยหนึ่งนะทุกคนคะเลคะเลแบบสิมันจะแซ่บนี่ ถ้ากินมัดนี่บอกว่าก็ต้องซื้อยาดีท็อกนี่ทุกคน แล่นเข้าห้องน้ำ
เอาน้ำหาเสือ
อืมกินผู้เดียวบุ้ยให้กินน้ำเด็กลูกแล้วน้ำน้ำลายน้ำลายแตกหมดทีเดียว อืม อืม แค่ทุกคน อืม กินไปน้ำขายเครื่องไปน้ำทุกคน <coughs> มันออกมันเจ๊ขาวหมักหวานนะ ซุปเปอร์กินน้ำกุ้ยหรือว่าสัว อืม คุณไม่ได้
อืมเพื่อนก่อน
ใช่คน <coughs> เมื่อกี้นี้มีพ่อนะเพิ่นมาจากแคนาดาลืมถามสื่อเพิ่นทุกคน ก็ขอโทษเพิ่นเนาะ จะคุยกันจะโดนเจ้าขาวก็ลืมเพิ่นสิลงไปเที่ยวปักเซ จักพ่อหยัง ลืมถามสื่อเพิ่นขอโทษเด้อพ่อเด้อ
น้ำไรเงินนะ
รายเงินเพิ่นได้ลูก อืม
แสนสามแสนหกแสนเก้าสองแสน สองแสนห้าพัน
ทึกลูโดดและเพชรนะทุกคน <coughs> แซ่บทุกคนวันที่ลงปักเซ่วันที่สามสิบเอ็ดจะเสียลงขั้นน้องสาวปิดห้าน วันที่สามเอ็ดก็สิลงไปขั้นน้องสาวบ่ปิดห้านก็บ่ได้ลงนะทุกคน คือปิ้งคือบ่สิบจะปิ้งสิบโตแล้ว เราไปใส่อีกสองโตหำจัง
ไปอยากเอามาเลยสองโตค่ะ
ใส่สิบโตกะถามว่ามันนี่ขายดีขายดีนะทุกคน โอ้ยกินแล้วก็เลิกไปนะ อืม ถ้ามีห้ามมักมีหรือว่ามีมะเขือให้แซ่บ เออดำ อันนี้ไม่ได้กล้วยทันนี้กับมะพุง บ่กินบะ
กินเลย
หรือเพิ่นอายอายกล้องเดี๋ยวเพิ่นเป็นคนงาม เป็นสาวสวยในสาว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 ลือสาวดำสาวดำอย่างก็
บ้านห้วยเหมา
สาวดำสาวสาวสาวลือบ้านห้วยเมา เพิ่นมาขายน้ำตาลอยู่ห้านเจ๊ขาวเลยทุกคน ลูกหลานเพิ่นจากเข้าอันนั้นน้องสาวเพิ่นไปใส่ เพิ่นบ่สบายบ่
ไปขายอยู่ใน
อืม อืมครับ มันแซ่บยังบอกไม่ได้ มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งทุกคน เขาจะบอกว่า ใครไม่ให้เจ็บท้องหรือไม่ให้ไปถ่ายดูเวลากินซั่วกินเหล้านะ
โอ้ย
ต้องกินน้ำ ใครอยากใครอยากถ่ายดูใครไม่อยากถ่ายดูห้ามกินน้ำ
เอาเพิ่มไข่เจ๊เพิ่มเนี่ย
เจ๊ขาวไปอยากถ่ายเจ๊ขาวต้องกินน้ำใส่น้ำเพราะว่าเป็นดีท็อกอีกอย่างหนึ่งแบบว่าไม่ต้องลงทุนหลายนะทุกคน กินหลักหมาดข้อหนึ่งทุกคน อืม ต้องคีบมัน อืม แซ่บๆนะทุกคนเขาบอกว่ามาซิมาซิ อืม พดน้ำอืม ดูคนเดียวไม่ให้กินน้ำ ปลาแห้งมันเข้ากันเข้ากันทุกคน ปลาแก้วทอดนี่นะ ว่าคำสุดท้ายทุกคนนะ อืม เรื่องยังบ้าง นะคน บ่ไหวผมไม่ได้เติบเนี่ย กินคนเดียว คลิปนี้ก็จะได้ลากันเด้อทุกคนเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้า เลยเป็นกำลังใจเจ๊ขาวเนี่ยเด้อว่าเจ๊ขาวสิได้ไปปักเซหรือบอกมาลุ้นนำกันนะทุกคนเดี๋ยวก็รอติดตาม อี พี ต่อไป ก็เจ๊ขาวสิได้ลงวันที่สามสิบเอ็ดแบบที่ได้ม่วนได้จอยกับทีมงานหมดแล้วทุกคนบ๊ายบาย สบายดี อืม คำหนึ่ง สิดา